สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ ซึ่งเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ4ตัวละครนะฮะที่ในตอนนี้พวกเขาเนี่ยก็จะมีโอกาสสูงมากๆที่พวกเขาเนี่ยจะมีโอกาสได้ต่อสู้กับจอมพลเรืออาคาอินุ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าในเนื้อเรื่องวันพีชในปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องราวนะฮะที่ได้มีการปูบทแล้วก็ส่งสี่ตัวละครนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้ต่อสู้กับอาคาอินุที่สูงมาก ซึ่งก็จะมาเริ่มต้นกันที่ตัวละครตัวแรกนั่นคือหนวดดำโดยก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าตัวละครของหนวดดำในปัจจุบันนี้เนี่ยเขานั้นก็จะมีแผนการมากมายจนในที่สุดเขานั้นก็ได้เป็นสี่จักรพรรดิแล้วก็ได้รวบรวมคนเก่งมากมายแถมยังมีแผนตามล่าแล้วก็ชิงผลไม้ปีศาจมาด้วยนะฮะ แต่ว่าล่าสุดตัวละครของหนวดดำนั้นก็ได้บอกนะว่า ถ้าเกิดจะให้สิ่งนั้นตกไปอยู่ในมือของรัฐบาลโลกเนี่ยสู้เขาไปชิงมาไว้ในมือของตัวเองซะยังดีกว่า ซึ่งถึงแม้ว่าจะพูดแบบนั้นก็ตามแต่ว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยมานะว่าหนวดดำเนี่ยกำลังจะไปชิงอะไรจากรัฐบาลโลกกันแน่ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ก็จะมีเรื่องที่อาราบาตา ซึ่งที่อาราบาตาก็จะมีการบอกเอาไว้นะว่าที่นั่นเนี่ยมันมีอาวุธโบราณพูตันหลับไหลอยู่บวกกับเรื่องราวที่ว่าท่านอิมนั้นถือรูปของวีวีเอาไว้นะฮะ มันก็เลยทำให้เนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้จะมีโอกาสสูงมากๆนะฮะที่ว่าแผนการในปัจจุบันนี้หนวดดำเนี่ยอาจจะกำลังจะไปชิงอาวุธโบราณพูตันจากรัฐบาลโลกก็เป็นได้ และถ้าเกิดว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้จริงมันก็จะมีโอกาสสูงมากๆนะฮะที่หนวดดำแล้วก็อาคาอินุนั้นจะได้ปะทะกันเพราะว่าในตอนนี้อาคาอินุนั้นก็ได้บอกเองนะว่า เรื่องราวต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้เนี่ยมันก็ทำให้กองทัพเรือในปัจจุบันนั้นขาดกำลังคน แล้วก็มีคนไม่พอที่จะส่งไปทำงานนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหนวดดำนั้นโผล่มาที่อาราบาต้าจริงๆเนี่ย มันก็จะมีโอกาสสูงมากๆที่อาคาอินุนะฮะจะลงมาด้วยตัวเองแล้วก็ต่อสู้กับหนวดดำ โดยอาคาอินุเนี่ยก็จะได้ชื่อว่าเป็นคนที่แข็งแกร่งมากๆส่วนหนวดดำนั้นก็เป็นผู้ที่มีพลังผลปีศาจถึง2ผล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าการต่อสู้ระหว่าง2คนนี้นั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ย การต่อสู้ในครั้งนั้นก็ต้องยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากแน่นอน และคนที่2ที่คาดว่าการต่อสู้จะยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันนะฮะ นั่นก็คือการต่อสู้ระหว่างอาคาอินุและก็ดราก้อน เพราะว่าในเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ก็จะมีข่าวนะฮะที่ออกหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องราวของซาโบซึ่งเมื่อแต่ละคนได้อ่านข่าวของซาโบรวมถึงดราก้อนเนี่ยก็ต่างตกใจและก็ไม่เชื่อในข่าวนี้ และแถมดราก้อนก็ยังบอกด้วยนะว่าเขาเนี่ยจะต้องออกไปหาความจริงของข่าวเรื่องซาโบ ซึ่งสถานที่ล่าสุดที่ซาโบนั้นอยู่เนี่ยนั่นก็คือที่แมรีจัวที่เป็นสถานที่จัดงานประชุมโลก และนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าดราก้อนเนี่ยจะไปสืบข่าวเรื่องนี้ด้วยตัวเองนั่นก็หมายความว่าเขานะฮะก็จะต้องบุกไปที่แมรีจัวพร้อมกับคณะปฏิวัติและการกระทำแบบนั้นก็มีโอกาสสูงมากๆนะฮะที่ดราก้อนแล้วก็ทหารเรือเนี่ยอาจจะมีโอกาสปะทะกัน และการที่ผู้นำของคณะปฏิวัตินั้นมาด้วยตัวเองเนี่ย คู่ต่อสู้ของเขานั้นก็คงจะไม่ใช่ใครนะฮะซึ่งนั่นก็คือจอมพลเรือในปัจจุบันอาคาอินุ และแถมตัวละครของดราก้อนในปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยมานะว่าเขาเนี่ยมีความเก่งและความสามารถมากขนาดไหนกันแน่และแถมเราก็ยังไม่รู้นะว่าดราก้อนเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้พลังผลปีศาจหรือเปล่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดราก้อนนั้นบุกมาที่แมรีจัวมันก็จะมีโอกาสสูงมากนะฮะที่เขาแล้วก็อาคาอินุนั้นก็อาจจะได้ปะทะกัน ส่วนตัวละครต่อมาที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือ ตัวละครของซาโบ เพราะว่าถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้ซาโบเนี่ยจะดูเหมือนว่าจะมีข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเขาเกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าในเนื้อเรื่องในอนาคตตัวละครของซาโบเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากๆที่เขาเนี่ยจะได้ทำการต่อสู้กับอาคาอินุ แต่ก็คงจะไม่ใช่การต่อสู้วัดแพ้วัดชนะอะไรพวกนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆยังจำได้ในสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยพลังผลปีศาจของอาคาอินุมันก็จะมีความสามารถมากกว่าผลไฟของเอส และแถมอาคาอินุนั่นก็จะเป็นคนฆ่าเอสนะฮะในสงครามมารินฟอร์ดต่อหน้าต่อตาลูฟี่อีกด้วย เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ลูฟี่และก็ซาโบเนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่โกรธแค้นอาคาอินุมากที่สุด และแถมซาโบในปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้ใช้พลังผลเมลาเมลาที่เป็นอดีตพลังผลปีศาจของเอสอีกด้วย เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสสูงมากๆนะฮะ ที่ในเนื้อเรื่องวันพีซในอนาคตตัวละครของซาโบเนี่ยอาจจะได้มีโอกาสปะทะกับอาคาอินุก็เป็นได้ แล้วก็ไม่แน่นะว่าตอนที่ดราก้อนนั้นมาสืบข่าวซาโบเนี่ย ในตอนนั้นถ้าเกิดว่าซาโบนั้นปลอดภัยมันก็จะมีโอกาสสูงมากนะฮะที่มันอาจจะมีฉากที่ดราก้อนและก็ซาโบเนี่ยร่วมมือกันต่อสู้กับอาคาอินุก็เป็นได้ แล้วก็ตัวละครสุดท้ายที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นคือ ตัวละครของลูฟี่ เพราะว่าเนื้อเรื่องในปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีการปูแล้วนะฮะ ว่าท้ายที่สุดแล้วหลังจากลูฟี่ได้กลายเป็นราชาโจรสลัดเนี่ย เรื่องราวหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของสงครามนะฮะที่พวกลูฟี่เนี่ยจะต้องต่อสู้กับรัฐบาลโลก ซึ่งสงครามในครั้งนั้นก็จะเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่มันจะดึงโลกทั้งใบนั้นมาเกี่ยวข้อง และในการต่อสู้กับรัฐบาลโลกก็แน่นอนนะฮะ ว่าผู้นำของทหารเรือนั่นคืออาคาอินุที่เขานั้นอยู่ในตำแหน่งจอมพลคนปัจจุบัน และก็แน่นอนนะว่าผู้นำของฝ่ายโจรสลัดเนี่ยนั่นก็คือลูฟี่ในตอนนั้นที่ได้กลายเป็นราชาโจรสลัด แล้วก็อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะฮะ ว่าอาคาอินุนั้นเป็นคนที่ฆ่าเอต่อหน้าต่อตาลูฟี่ และจากเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะมีฉากที่ทำให้ลูฟี่เนี่ยได้มีโอกาสต่อสู้กับอาคาอินุเพื่อที่เขาจะได้ทำการแก้แค้นให้เอสนั่นเอง และการต่อสู้ที่เหมาะสมที่สุดก็คงจะไม่พ้นสงครามนะฮะที่เป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกับรัฐบาลโลก เพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าในเนื้อเรื่องในตอนนี้ มันก็จะมีอยู่4ตัวละครที่มีโอกาสสูงมากๆที่พวกเขาเนี่ยจะได้ต่อสู้กับจอมพลเรืออาคาอินุนั่นเอง โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ